สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาคุณมาพบกับ Pantip โฉมใหม่นะครับซึ่งจะเป็นการทดลองใช้สำหรับสมาชิก Pantip นะครับโดยสามารถที่จะใช้งานได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับก่อนอื่นเราก็มาทำความเข้าใจกับ Pantip โฉมใหม่นิดนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การไม่เก็บ กระทู้ใน Pantip โฉมใหม่ที่ทดลองใช้นะครับก็จะถูกลบทิ้งเมื่อสิ้นสุดนะครับแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่มีคลับต่างๆนะครับรวมไปถึง การโพสต์ข้อความก็จะต้องเป็นสมาชิกแบบใดแบบหนึ่งคือบัตรประชาชน รูปอมยิ้มนะครับแล้วก็ รูปมือถือเป็นโทรศัพท์ แล้วก็รุ่นก่อตั้ง ห้องแท็กเดิมก็จะเป็น Silicon Valley แล้วก็หลังไมค์ในรุ่นเบต้าก็ยังไม่เปิดให้ทดสอบ แล้วก็จะมีการแจ้ง feedback ต่างๆนะครับรวมไปถึง การใช้งานอย่างที่บอกว่า Pantip โฉมใหม่จะเปิดให้ทดลองตั้งแต่ 11 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับอย่าลืมว่ากระทู้ต่างๆที่ตั้งในนี้เนี่ย ก็จะถูกลบทิ้งนะครับเอาไปทดสอบด้วยกันนะครับ แล้วครับมาแล้วครับ Pantip โฉมใหม่ก็ นี่คือหน้าแรกนี่เลือกห้องนะครับผม ก็จะมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ห้อง Silicon Valley นะครับ ห้อง Pantip ห้องภูมิภาคนะฮะ โอเคแล้วก็ประดูก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็น location นะครับ Highlight activity แล้วก็ จะมีกระทู้แนะนำโดยสมาชิก มีการแลก point ต่างๆแล้วก็จะมีพวกกระทู้ต่างๆซึ่งจะแสดงกระทู้ทั้งหมดกระทู้ขายของกระทู้คำถาม สนทนาโพล รีวิว ข่าว ขายของเลือกตามแท็กตามหมวดหมู่อันนี้ก็ตามแท็กได้ด้วย แล้วก็ มี การโหลดกระทู้นะครับก็ ทำได้นะครับอันนี้เข้าไป จะให้โหลดกระทู้ยาวขึ้นก็กดได้โอเคทีนี้เนี่ยเรามาดูการตั้งกระทู้นะฮะก็จะมีกระทู้คำถาม สนทนากระทู้โพล กระทู้รีวิวกระทู้ข่าวแล้วก็กระทู้ขายของก็ตั้งให้ถูกต้องด้วย เข้ามาที่หน้าของฉัน ลองดูโปรไฟล์อันนี้ยังไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดกระทู้เราตั้งไว้เนี่ย ก็จะมีแสดงตรงนี้ นะฮะแล้วก็จัดการข้อมูลส่วนตัวก็จะให้ใส่นู่นนั่นนี่ ข้อมูลนะครับก็เป็นโปรไฟล์เรานะครับ เรามาดูหน้าแรก นะครับแล้วก็ ลองเข้าไปดูในกระทู้นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นการ ตั้งเป็นแท็กนะครับกระทู้แบบไหนนะครับสนทนานะครับแล้วก็โพสต์รูปนะครับ วันก่อนเห็นคุณบอยบอกว่าได้โพสต์รูปได้ 700K อันนี้เดี๋ยวต้องเช็คอีกดูทีหนึ่ง นะครับแล้วก็มีให้กด นะครับ รับสิทธิ์ได้เพิ่มอีกนะครับก็คือจะมีให้กด อันนี้ครับกดถูกใจนะครับ อันนี้คนโพสต์นะครับแล้วก็บอกแก๊ง นะครับ ก็จะเป็นอันนี้คือกดถูกใจคนไหนลงรักคนไหนอะไรก็ว่าไป นะครับแล้วก็กดแต่ละอันได้นะครับตอบกลับได้ด้วยนะครับผม ก็จะมี หลากหลายฟีเจอร์นะครับที่ทำให้เราสนุกกับ Pantip โฉมใหม่มากขึ้นนะครับแล้วก็ ใครที่สนใจใช้งานก็ลองดูนะครับสำหรับ Pantip โฉมใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ